สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บมาพบกันแล้วนะครับในช่องพลายแสงสั้นขวัญเมืองนะครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ตึกที่ไหนครับ
นางรองนะครับ
ตอนนี้เรามาถึงนางรองแล้วโอ้
ฝนตกอย่างกระหน่ำ
มันใช่ไหมนี่นะคะ
น้ำหัว
โอ้ค่อยๆไป ดูค่ะตอนนี้นี่ค่ะ
ประตู
รถของเราตอนนี้
โอ้
น้ำหยดน้ำหยดแล้วนะตอนนี้เอา
แห้งแล้วนะครับรถแห้งแล้ว
โอ้เพราะว่าฝนตกแรงมากนะคะด้านนอกนะคะ
โอ้ สารเหลือเกินนะคนรถเนาะ โอ้
รถรั่ว
โอ้เดี๋ยวให้ชมด้านหน้านะคะ
โอ้
ว่ามืดมากเลย นี่ค่ะดูด้านหน้านะคะดู
งานนี้เรารอดไหมนี่
ฝน ตอนนี้เหลือแค่ไม่กี่กิโลเองนะคะยังจะถึงบ้านงานแล้วนะคะ แต่ว่า
เหลือ 11 กิโลครับ
ดู
เหลือ11 กิโล
แล้วเขามันรั่วเข้ามาดิ
โอ้เปียกกระเป๋าเปียกอะไรด้วยนะ
โอ้
โอ้ทำไมมันรั่วแรงจังเจ้า ตายงานนี้
ตายแล้วครับงานนี้
ฝนตกแรงนะคะฝนเอ้า
โอ้ ป้าดู มันหัวมันเอาบริจาร ฮะ
โอ้ปวดเยี่ยวอ่ะ
ปั้นกระดาษเช็ดชู่อัดไว้ก็นะ ดูค่ะ ปกติมันก็ไม่รั่วขนาดนี้นะแต่ว่าเมื่อกี้นี่ตกแรงจริงๆมองไม่เห็นทางเลยค่ะ
โอ้ดูทางนี้พี่แม่ดูทางนี้
โอ้ทางนู้นก็หยดทางนี้ก็หยดเอ้า
ใครดู ดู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 
โน่นครับเอา ช่วยเช็ดกระจกรถด้วยนะคะตอนนี้
หมวกก็หมวก
โอ้
โอ้หนุนมุมนู้นด้วยมุมนั้นด้วย โอ้ ไอตอนมานี่
รถเรารั่วเลย
มาแบบสภาพอากาศดีๆค่ะพอมาถึงนางรองนะคะ เทเอาเทเอาเลย ตายแล้ววันนี้เราจะมีที่นอนกันหรือเปล่านะคะ
ก็น่าจะมีห้อง งานไปนอนอยู่วัดดีกว่าไหมเนี่ย
อ่า
อยู่บ้าน FC
โอ้
ไปนอนอยู่บ้าน FC ดีกว่า
ตอนนี้เหลืออีกกี่กิโล
เหลืออีก10 กว่ากิโลครับ
ปกติคือถ้าโดนฝนแบบถ้าไม่หนักก็ไม่รั่วปันนี้นะคะแต่นี่คือ ฝนตกหนักจริงๆดู
โอ้น่าสงสารนั่นเลย
<laughs>
สิบล้อควานโสนนะครับ
เอากระดาษทิชชู่อัดไว้อยู่นะคะนี่ตรงนี้ไม่ก็ <laughs>
เรือ10 ล้อสู้ชีวิต รถสิบล้อสู้ชีวิตใช่ไหม
ระยะทางอีกไม่ไกลแล้วนะคะนี่ตอนนี้เราจับ GPS มานะคะนี่
อ๋อ
เพราะว่ามาตามที่เจ้าภาพส่งพิกัดมาให้นะคะ ก็ไลฟ์สดไม่ได้นะคะ ว่าฝนตกนะคะ สัญญาณก็ไม่ค่อยมีนะคะ
น้ำท่วมแล้วจ้า
น้ำท่วมแล้วตอนนี้
น้ำท่วมรถแล้วจ้า
อันนี้ไม่ได้ท่วมข้างนอกนะคะท่วมด้านในรถ
มันตกเข้ามาตรงนี้ด้วยนี่
ด้านบนนี่มีตรงรั่วไหมด้านบนนะ
ของโตบ่หัวติจัด
ด้านบนไม่รั่ว
บ่
ฝั่งนี้ไม่รั่วนะคะ
ด้านบนไม่รั่ว
บ้านเฮาคือห่วยแล้วอ่ะ
อ๋อดีแล้วที่มันรั่วทาง ฝั่งคนไม่ได้ขับไม่รั่วฝั่งคนขับก็ยากอีก
เหลือ8 กิโลเองครับนี่
โอ้เหลือ8 กิโลเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะว่า สถานที่งานแล้วก็ที่พักของเราจะเป็นยังไงนะคะวันนี้
ไปถึงไม่ต้องเยี่ยวแล้วมั้ง
โอ้ไปถึงก็ต้องเยี่ยวแล้วมั้งนี่โอ้ทำไมครับปวดเยี่ยวแรงแรงว่าปวดเยี่ยวแรง
เยี่ยวแรงเลย โอ้
อีก600 เมตรเลี้ยวขวาแล้วจ้ะ
เป็นยังไงบ้างครับอยู่ด้านหลัง
ไม่ค่ะ ไม่ได้
อะไร โน่
ไม่ถ่าย
หมูแดงเป็นยังไงครับปวดเยี่ยว เพราะว่าอากาศเย็นเนาะ เปียกไหมครับ เปียกไหมด้านบนไม่มีรั่วใช่ไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีรั่วนะคะด้านบนนี
แต่ตรง้นี้เย็นมากครับนี่
โอ้ตรงนั้นเย็น
นี่ตรงนี้
ตรงกระจกใช่ไหม
ใช่ พี่แจงกับพี่ฝันจะเป็นยังไงนะ
โอ้พี่แซมพี่ขวัญก็เย็นสบาย
ไม่เปียก เพราะกางร่มไว้ให้แล้ว
หมวกกลางเรามาถึง
ร่มที่ไหน
พื้นที่ข้ามสะพานมาตรงนี้เนาะ
ครับใกล้ถึงหมู่บ้านเขาแล้วนะครับ
ใกล้จะถึงหมู่บ้านงานแล้วนะคะแต่ว่าฝั่งนี้ไม่ตก แต่ว่าฝั่งนั้น
ตก
ตกซะจน
มองไม่เห็นทาง
โอ้มองไม่เห็นทางเลยแต่ว่าฝั่งนี้ไม่ตกนะคะ โอ้หรือว่ามันมายังไม่ถึงก็ไม่รู้นะ
สงสัยสถานะจังงังมั้ง
โอ้สงสัยกระถานะจังอะ
โอมระครับมหาระครับ
<laughs>
สังฆังระครับ
โอ้ก็ขอตกแค่นั้นพอเนาะคืนนี้อย่าเพิ่งตกนะคะแล้วก็พรุ่งันี้งานนะคะก็
คร บ
พักก่อนเด้อเทวดาเอ้ย
ขอให้ได้นอนก่อนสบายๆนะครับ
ใช่ขอให้นอนสบายๆอากาศแบบเย็นสบายเนาะ
นู่นนู่น
โอ้เก็บถือม่านไว้หน่อย หรือว่ามันกำลังตามมาทางนี้ก็ไม่รู้เด้อ
มาไม่ถึงหรอกจ้ามาไม่ทันเราลงรถก่อนแล้ว
ขอให้ตกอยู่แต่ฝั่งนู้นนะคะ เหลืออีกกิโลครับ
เหลืออีก4 โล
เหลืออีก 4 กิโลนะคะ
300 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่เข้าวิ่ง 3272
ก็จะเก็บคลิปไว้ให้ชมย้อนหลังนะคะ อีกกี่ร้อย
300 เมตร น่าจะตั้งโน่นนะโน่นโน่น
ประมาณโน้นนี่นะคะเดี๋ยวก็เลี้ยวเข้าไป
ว่างานเขาอยู่ตรงไหนอะ
ยังไม่รู้เหมือนกันครับรอดู
ไกล
เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะให้ไปดูพื้นที่ บ้านงานอีกทีแล้วกันนะคะเดินทางก่อนช่วงนี้
รุยต่อไปบ้านน้องกุ๊ก
ตอนนี้เรามาถึงแล้ว พิกัดของเราบอกว่า เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวขวา
น่าจะในนี้แหละเขาจัดงานในนี้เต็มอยู่ แมนนี่ล่ะ ปล่อยเขาพักข้างหลังได้หรอก
นี่หมู่บ้าน
หน้าทางตะวันออก
นี่งานนี่แท้ๆล่ะ
บิดมันออก
ถึงแล้วอาจารย์ของเราบอกมาถึงที่แล้วนะคะ
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวซ้าย น่าจะใช่นะคะเพราะว่า นี่ในงานนี้ก็น่าจะเห็นมี หลอดไฟหลอดอะไรเขา ตกแต่ง
ยิบยับยิบยับ
โอ้ใช่แล้วใช่อยู่นุ่นประลำพิธีเขาหนุนด้านใน ออกมาถูกงานอยู่ค่ะมาถูกแล้ว ขอแค่อย่าให้มี ฝนตกก็พอนะคะ ตอนนี้หนูแดงเราอยากลงจากรถมากเลย
อยากเยี่ยว
เยี่ยวมากเขาว่า
เยี่ยวเขาว่า
โอ้นี่ค่ะ ถึงประลำพิธีงานแล้ว
พูดกระจอด
โอ้หมูเบนบอกว่าไม่ไหวแล้ว เขาสวดมือนีได้ขึ้นเลย ผมว่าเขาก็สิพักข้างคุณแล้วเนาะ คือจังได ลองคุยกับเขาก่อนเจ้า
เอาไหม
อันนี้เราก็จะถ่ายคลิปให้ชมนะคะย้อนหลังนะคะ โอ้หมูแบนปวดเยี่ยวมากแล้วค่ะตอนนี้หมูแบนเรารีบลงจากรถนะคะปวดฉี่นะคะ แล้วก็สองควานเราก็กำลังจะไป สำรวจสถานที่พักก่อนนะคะ โน่นสองหนุ่ม พี่น้องก็อยู่บนรถนะคะ น่าจะไปสำรวจพื้นที่แล้วนะคะ แล้วก็ถ่ายคลิปไว้ให้ชมย้อนหลังนะคะ โอ้บรรยากาศวัดนี่ กว้างขวางมากเลยนะคะที่ผูกช้าง ไม่ต้องห่วงนะคะ สถานที่กว้างขวางนะคะ มองเราน่าจะหาที่จอดนะคะ จันยองไปทางใดล่ะไปสำรวจดิ กำลังไปสำรวจพื้นที่อยู่นะ แล้วก็ตอนนี้ทางนี้ฝนกำลังแบบโปรยปลายลินมานะคะ แต่ว่ายังไม่ตกหนักเหมือนเมื่อกี้ที่เราผ่านมานะคะ เอาหมูไปของขั้วเขาแล้วนะ <laughs> ตอนนี้หมูแบรนด์เราไปกับเจ้าภาพ เข้าห้องครัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นเองเขามีหมองพักข้างหลังนี่ค่ะว่า มันสิมีหมองพักโอ้แต่เนอล่มมา ลงมาทำไม ด้านนี้ก็จะเป็น ห้องครัวโอ้ตอนนี้ฝนมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขอ เข้าร่มก่อนนะคะขอเข้าร่ม เพราะว่า ทีแรกว่าจะไม่ตกนะตอนนี้คือตกลงเม็ดมาแล้วค่ะ เราสำรวจดูพื้นที่นะคะว่า ช้างนี่มีที่ผูกแน่นอนแต่ว่า ควานนี่ จะอยู่กันตรงไหนนะคะโอ้ ขึ้นรถก่อนค่ะขอแอบขึ้นรถก่อน น่าจะตกแรงแล้วนะคะตอนนี้ ไปเปิดหน่อยโอ้ เดี๋ยวขอ พักในรถแป๊บหนึ่งก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่า <laughs> ฝนจะเทเลยอีกแล้ว
เมื่อกี้ว่าจะเข้าห้องน้ำอีก
เอาพอมาด้วยนะ <laughs> นึกว่าไปอยู่ในศาลา
โอ้
ส่วนยังไง พื้นที่มีที่นอนไหมทางนู้น
พวกเขาจัดที่นอนให้อย่างดี
โอ้มีที่นอนให้อย่างดีนะคะแสดง
ห้องน้ำสบาย
มีห้องน้ำมีที่นอนพัก
แต่ว่ารถนี่ต้องจอดแถวนี้นะครับรถ
รถต้องจอดข้างนอก
แต่ถ้าเขาว่าอย่างนี้ ถ้าช่วงไงนี่เราขับรถไปจอดตรงนั้นก็ได้แต่ช่วงเช้าต้องเอารถออกมา นี่เข้าไปตรงนี้ก็ได้นี่
ได้ไม่เป็นไรเนาะ
สรุป
เราสั่งลงก่อนบ่ ว่าให้ฝนเศร้าก่อน
ของกินเป็นรถเสลนเลยเป็นรถไอ้อีเต็กๆเลย
ของกินช้างนะ
หญ้ากระไร
หญ้าใบไผ่หลาย
แต่สำคัญรถเฮานี่ แล้วมีหมองจอด
ข้างในนะ
คาดว่าสิจอดแล้วก็ คันเขาไปเวลายามแลงเขาไปอยู่บนนั้นก่อน ยามเช้าเอาขับรถออกมานี่จอดแถวนี้ได้อยู่
ดังสั่นละสั่น
แล้วเราสั่งลงมาผูกกันเนาะ
นะสำหรับคลิปนี้เราก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะไปลงมองนังมองนั้นมองนานนั้นมันมีทางแบบ คลอยลงไหม ที่ข้างหน้านั้นแยกนั้น คันขับรถเลี้ยวเข้าไปตรงนั้นมันจะมีพอดีเลยช้างมันจะลงง่าย สำหรับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามในช่องของเราค่ะ ช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ1ไลค์1กำลังใจนะคะเจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ